สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของ เรานะครับ เรื่อง การผลิตสินค้าที่มีอยู่ในท้องถิ่นในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ความจริงจังตั้งใจคือกุญแจไขสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนในเรื่องของผู้ผลิตที่มีคุณภาพนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 11 ชั่วโมงที่ 3 นะครับผม ชั่วโมงที่ 3 นี้จะ เรียนในเรื่องของการผลิตสินค้าและบริการที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั่นเองนะครับนักเรียน การผลิตสินค้าที่มีอยู่ในท้องถิ่น ของเรานะครับ ดูเนื้อหานิดนึงนะครับผม ชุมชนที่มีสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะครับ เศรษฐกิจสังคม ภูมิปัญญาแตกต่างกัน ดังนั้นชุมชน นะครับ ดังนั้นชุมชนต่างๆ จึงมีสินค้าและบริการที่หลากหลายนั่นเอง ตัวอย่างการผลิตสินค้าและบริการที่มีอยู่ในท้องถิ่น นะครับ เช่นอะไรบ้างครับ มีตัวอย่างอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับ คือหมู่บ้าน เหลาชะโอนตำบล ชากพงอำเภอ แกลงจังหวัดระยองนะครับ มีหนองน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับ มีต้นกระจูดจำนวนมาก ชาวบ้านจึงรู้จักนำ มาจักสานเป็นเครื่องจูดนะครับ บ้านมาบเหลาชะโอนจึงเป็นแหล่งจัดสานนะครับ แหล่งจักสานเชือกกระจูด ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนนั่นเอง ซึ่งในช่วงเริ่มต้นชาวบ้านได้ดัดแปลงจากการ จักสาน เสื่อนะครับ เป็นการจักสานเครื่องมือ เครื่องใช้ไว้ในครัวเรือน เช่น ตะกร้าผลไม้ กล่องของขวัญ กระเป๋านะครับ ต่อมามีพ่อค้ามารับซื้อไปขายทำให้ชาวบ้านมีรายได้เสริมจากการทำสวนนั่นเองนะครับ เมื่อรัฐบาลเข้ามาสนับสนุนโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ย ชาวบ้านมาบ เหลาชะโอนจึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ จนสามารถสร้างชื่อเสียงในจังหวัดในฐานะชุมชนผลิตเครื่องจักสานกระจูดนะครับ ใน พุทธศักราช 2551 จึงได้รับรางวัลหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นนั่นเองนะครับ เป็นชุมชนผลิตสินค้าส่งออกที่สามารถสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้สูงอายุและชาวบ้านในชุมชนเป็นจำนวนมาก นี่ก็คือตัวอย่างนะครับสินค้า นะครับ สินค้าที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งง่ายๆเลยนะครับ แต่ละท้องถิ่นก็มี ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ มี ทรัพยากรอยู่แล้วสามารถนำมาผลิตเป็นสินค้าต่างๆ ที่ผลิตได้ในหมู่บ้านนะครับ นำมาเป็นรายได้ของ คนในชุมชนในหมู่บ้านได้นะครับ หน่วยงานภาครัฐได้ส่งเสริมและก็สนับสนุนนะครับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับเป็นหนึ่งในนโยบายที่ มีซึ่งเป็นผลมาจากการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์จาก1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ของไทยนะครับได้แยกออกมาเป็น5ประเภทนะครับ5ประเภท ประเภทที่1ก็คือ ด้านอาหารนะครับ อาหารเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ทางเกษตรกรที่ใช้ในการบริโภคสดเช่นอะไรบ้างครับเช่น พืชผัก นะครับผลไม้ประเภทผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่พร้อมบริโภคนะครับ แล้วก็อาหารแปรสำเร็จรูปนะครับแปรสำเร็จรูปรวมถึงอาหารที่อยู่ รวมถึงอาหารแปรรูปที่ใช้เป็นวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมต่อเนื่องเช่นน้ำพริกนั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถดูตัวอย่างในภาพก็คือน้ำพริกนะครับน้ำพริกเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อาหารนะครับของคนในชุมชนนั่นเองนะครับด้านที่1นะครับต่อไปด้านที่2ก็คือ เครื่องดื่มนะครับ เครื่องดื่ม นะครับผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่มนี้ที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับรวมถึงผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มที่พร้อมดื่ม นะครับ ผลิตภัณฑ์ประเภทชงละลายขิงสำเร็จรูปและผลิตภัณฑ์ประเภทชงเช่นน้ำผลไม้ น้ำสมุนไพรชาใบหม่อนชาจีนนะครับนี่ก็เป็น ผลิตภัณฑ์ ของชุมชนอีกอย่างหนึ่งที่สามารถผลิตสินค้าออกมาขายให้แก่ผู้บริโภคได้นะครับซึ่งเป็นบริการที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั่นเอง ข้อที่3นะครับ ประเภทผ้านะครับเครื่องแต่งกาย เช่นผ้าทอผ้าถักนะครับจากเส้นใยธรรมชาติหรือเส้นใยธรรมชาติผสมเส้นใยสังเคราะห์นั่นเองนะครับเช่นมีอะไรบ้างครับก็คือผ้าไหม นะครับผ้าไหมและเครื่องประดับตกแต่งต่างๆจากวัตถุดิบ นะครับจากวัตถุดิบทุกประเภทนะครับ ที่สามารถนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ ในสินค้าในชุมชนได้ นะครับ ต่อไปก็คือ4นะครับข้อที่4ผลิตภัณฑ์ สินค้าและบริการที่อยู่ในท้องถิ่นของเรานะครับ4ก็คือประเภทของใช้และเครื่องประดับนะครับของใช้และเครื่องประดับ ผลิตภัณฑ์ประเภทนี้นะครับเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในสำนักงานนะครับหรือว่าเครื่องตกแต่งบ้านนั่นเอง นะครับเช่นโต๊ะหรือว่าเครื่องใช้สอยต่างๆนะครับที่สามารถ ผลิต นะครับเป็นสินค้าของ ชุมชนที่เราอาศัยอยู่นะครับ สามารถนำวัตถุดิบต่างๆ เช่นไม้หรือว่าอะไรก็ได้แต่ที่มีอยู่นะครับนำมาผลิตเป็นสินค้านะครับ เป็นสินค้าของชุมชนนะครับ แล้วก็สามารถนำมา ขายและสามารถนำมานะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นสินค้าโอท็อปได้นะครับ เช่นอะไรบ้างโต๊ะเก้าอี้หรือว่าดอกไม้ประดิษฐ์นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ สินค้าและบริการที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งประเภทนะครับ ก็คือสินค้าประเภท ศิลปะประดิษฐ์นะครับ และสิ่งของที่ระลึกนั่นเองนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมนะครับ ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะมีสินค้าแต่ละประเภทนี้ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าแต่ละท้องถิ่นก็ มีวัตถุดิบหรือว่ามีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะครับ ผู้ผลิตก็สามารถผลิตสินค้าที่ออกมาเนี่ยก็สื่อ บ่งบอกต่อวัฒนธรรมท้องถิ่นในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองนะครับ เช่นเครื่องดนตรีไทยนะครับ ตุ๊กตาไทยนะครับ หรือว่าเครื่องปั้นดินเผานะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะผลิตหรือว่าจะ ผลิตสินค้า ในท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ข้อที่6นะครับของเครื่องของใช้ประดับตกแต่งนะครับ ของใช้ประดับตกแต่ง มีอะไรบ้างครับ ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับ ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนะครับ อาจจะเป็นสินค้าที่นำมาผลิตนะครับ หรือว่านำมาใช้ในการ เช่น เครื่องสำอางสมุนไพรนะครับ สบู่ สมุนไพรน้ำมันหอมนะครับ นี่ก็คือเป็นสินค้าที่ผลิตขึ้นมานะครับที่ ผลิตจากของคนในชุมชนนั่นเองนะครับผม ต่อไป นะครับต่อไป สรุปง่ายๆนะครับก็คือ การผลิตสินค้าและบริการในชุมชนนะครับ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของพวกเราเนี่ยมี 6 ประเภทนะครับ 1ก็คือนะครับประเภทของอาหาร 2 ประเภทเครื่องดื่มนะครับ 3 ประเภทผ้า 4 ประเภทของใช้และเครื่องประดับตกแต่งนะครับ 5 ประเภทศิลปะ นะครับ ประดิษฐ์และของที่ระลึกนะครับ 6 ก็ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารนั่นเองนะครับ